รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน สนับสนุนโดยซูเปอร์อะมิโนโปรตีนสูตรเข้มข้นจากเลือดปลา
ว่าให้สวยงาม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาขุดขุมทรัพย์กันแล้วกับรายการขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน วันนี้ลายแทงขุมทรัพย์พามาอยู่ที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีครับ วันนี้เรามายืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ที่บอกว่าคุ้นเคยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเราเคยมาแล้วนี่คือสวนของโกเสงครับโกเสงเป็นเกษตรกรที่ปลูกพืชหลายชนิดมากนะครับหนึ่งในนั้นที่เรามาเยี่ยมชมแล้วก็คือเรื่องของละมุดครับโกเสงเปลี่ยนวิถีจากวิถีของเกษตรเคมีมาสู่วิถีของเกษตรอินทรีย์แล้วประสบความสำเร็จได้เห็นข้อดีจึง เปลี่ยนไปสู่พืชอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็ท้าทายบอกว่าต้องมาเยี่ยมมาชมมาดูกันหน่อยว่าขุมทรัพย์ขุมใหม่ของโกเสงขุดได้ดีมากนั่นก็คือผลผลิตจาก ชมพู่ จะดีขนาดไหนเปลี่ยนแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างคุณภาพทั้งปริมาณแล้วก็รสชาติจะดีแค่ไหนลดต้นทุนได้ดีหรือเปล่า ต้องคุยกับโกเสงนะครับดูซิว่าคำท้าทายนั้นจะดีสักแค่ไหน ยอมไม่ได้ ต้องไปคุย เฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่โอ้โห
สวัสดีครับ
กำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังทำชมพู่อยู่ครับ
อันนี้ผู้โยย
ครับ
อ๋อที่ว่าคือตอนนี้ ตอนแรกดูแลละมุดด้วยเกษตรวิถีเกษตรอินทรีย์
ครับ
ตอนนี้มาลงกับชมพู่แล้ว
ตอนนี้เปลี่ยน มาเพิ่มใช้ชมพู่อีกอย่างหนึ่ง
โหลูกสีสันสวยอันนี้พันธุ์อะไรครับเนี่ย
อันนี้ทับทิมจันทร์ครับอย่างแท้ครับ
ทับทิมจันทร์ของแท้ด้วย
ครับ
ทับทิมจันทร์ทำไมไม่อยู่จันทบุรี
อันนี้เป็นชื่อของชมพู่ครับ
<laughs> เอางี้พักงานตรงนี้ก่อนได้ไหม
ครับได้ครับ
เดี๋ยวค่อยมาทำต่อพาผมไปดูไปคุยข้างในสวนหน่อยว่าวิธีการดูแลออกมาสวยงามขนาดนี้ทำยังไงบ้างได้ไหม
ครับ ครับ ครับครับ
ทิ้งไว้นี่ก่อนไปครับ ไหนลงเรือเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ต้องมีน้ำพริกไหมลงเรือ
ครับ
ฮะครับด้วย ถึงแล้วจอดตรงนี้นะ คุยกันตรงนี้นะ
ตรงนี้ก็ได้
ดกเลยตรงนี้ดกเลยนะ
ตรงนี้ดก
อันนี้เก็บไปบ้างยังครับ
เก็บไป2เที่ยว3เที่ยวแล้ว
โอ้โหยังเหลือถึงผมชิมได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยเดี๋ยวก็จองชิม
นี่ยังเหลือชุดหลังนี้
แถวนี้ใช่ไหมครับก็คือแปลงนี้ใช่ไหมที่บอกว่าเป็นชมพู่ที่พอเปลี่ยนวิธีทำวิธีดูแลแล้วมันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอย่างที่แบบประหลาดใจ
คือเปลี่ยนมาใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ครับ
เนาะ อ่าฮะ
ก็เลยต้นเขียวต้นดำดีขึ้น
นี่ ตอนนี้คือโกเสงเปลี่ยนแล้วใช่ไหมมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ในการดูแลใช่ไหมเมื่อก่อนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยเราต้องจัดการกับเขายังไงบ้างครับชมพู่เนี่ย
ก็ต้องดูแลรดใส่ปุ๋ยรดน้ำฉีดยาครับ
เราใช้อะไรกันบ้างอะตอนนั้นที่จำเป็นจะต้อง
ตอนนั้นก็ใช้สารเคมีหลายชนิดครับ คือปุ๋ยก็ปุ๋ยเคมีหลายชนิดแล้วก็ต้องดูแลฉีดบ่อยครับ
อ่าฮะ ประเภทไหนบ้างหมายถึงว่าใช้เพื่ออะไรบ้างครับสารเคมีที่ใช้
ใช้เพื่อบำรุงต้นให้ดี
บำรุงต้นให้ดี
ให้ออกดอกให้ลูกสวยให้ดี
อ๋อเร่งดอกเร่งลูกดูแลผิว
ครับ
แล้วพวกโรคพวกแมลงพวกอะไรอย่างเงี้ยฮะต้องใช้ยากำจัดไหมฮะ
ก็มีมั่งคือจัด ฆ่าหนอนฆ่าเพี้ยไฟเพี้ยอะไรเงี้ย
แล้วข้างบ้านเขายังใช้อยู่ไหมฮะ ในวันที่เราเปลี่ยนแล้วเนี่ย
ข้างบ้านเขาก็ยังใช้กันอยู่ครับแต่เราก็หันมาเปลี่ยนเป็นใช้
อ๋อ
ปุ๋ยอินทรีย์
อ่า
ปุ๋ยเลือดปลาเนี่ยใช้บำรุงรักษา
ครับ ตอนนั้นน่ะตอนที่ยังทำเหมือนเพื่อนบ้านเนี่ยมันมีผลเสียไหมฮะหรือว่ามันได้ผลดีดีกว่าจนทำให้เรายังทำได้เรื่อย
ก็ตอนใช้เดิมก็ ผลไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ๆอ่าฮะ
ต้นจะทรุดโทรมมากแล้วก็จะ อายุจะไม่ยืน
ที่ว่าอายุจะสั้นแล้วก็ต้นจะโทรมเนี่ยดูแลด้วยวิธีเดิมๆเนี่ย ชมพู่จะอยู่กับเราได้สักกี่ปีครับ
ถ้าดูแลด้วยวิธีสารเคมีและพวกหยอดยาเนี่ยอายุจะอยู่ไม่เกิน10 ปีต่ำกว่า10 ปี
แล้วของเรานะครับตอนนี้เปลี่ยนแล้ว
แต่ของเรานี่เปลี่ยนมาใช้เป็นปุ๋ยเลือดปลาปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยก็จะทำให้ต้นดีต้นเขียวขึ้น
ครับ แสดงว่าของเรานี่มันมากกว่า10 ปีแน่ๆถ้าอยู่เพราะว่าร่างมันไม่
อันเนี้ยมันจะมี3รุ่นของเราไอ้รุ่น10
ครับ
กว่าปีก็ยังอยู่14 ปีทับทิมจันทร์รุ่นแรก14 ปีแล้วไอ้นี่เป็นรุ่น2รุ่น3ของเราเนี่ยอายุ8
อ๋อ
ปีแล้ว
14 ปียังอยู่นี่คือลูกยังดกเหมือนเดิมไหมฮะ
ครับยังดกเหมือนเดิม
อ๋อไม่ได้โทรมไม่ได้แบบยิ่งแก่แล้วยิ่งลูกน้อย
ครับ เราดูแลด้วยระบบอินทรีย์ต้นเขาจะเป็นธรรมชาติ
อ่า
เมื่อสมัยก่อนที่ก่อนยังไม่ใช้คิดว่าจะตัดทิ้งอยู่แล้ว
อ่าฮะ
นะเพราะว่ามันเหลืองมันโทรมพอมาเปลี่ยนมันดำขึ้นมา
ครับ
ก็เลยเอาไว้อีก เนี่ยมันเข้าประโยคแล้วก็เนี่ยลงมะพร้าวแซมไว้ทีแรกจะตัดทิ้งแล้วไงพอดีได้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์มันก็เลยดีขึ้นมาก็เลยมะพร้าวก็ได้ยังอยู่
อ๋อตอนแรกคือแผนคือจะเปลี่ยนแล้ว
คือแผนว่าต้นไม่ดีใช้สารเคมีจะตัดทิ้งอยู่แล้วก็เลยเอามะพร้าวใส่ไป
ตัดทิ้ง เอามะพร้าวน้ำหอมมารอไว้แล้ว
ครับ
อ๋อตอน
อ๋อตอนนี้เกิดมัน หวนดีขึ้นมาเมื่อตอนใช้ปุ๋ยเลือดปลาก็เลยอยู่ไปอีกหน่อย
นั่นไงถึงว่าสิเรา ส่งสปายขึ้นไปดูจากข้างบนนี่มองลงมาเหมือนสวนมะพร้าวมีมะพร้าวเยอะมากอ๋อตอนนี้กลับกลายเป็นว่ารักษาได้ทั้งสองอย่างไปด้วยกันเลย
เมื่อก่อนนี้มันโทรมไง
อ่าฮะ
พอเปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยเลือดปลานี่มันดีขึ้นมาก็เลยก็ต้องเป็นสองอย่างอย่างเงี้ย
ก็ถือว่ากลับกลายเป็นเรื่องดีจากเดิมที่ว่าจะโค่นทิ้งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูกันนะครับว่าเคล็ดลับในการดูแลแล้วก็ผลลัพธ์ที่บอกว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นดีขนาดไหน ต้องชิมด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวจะได้เห็นได้ชิม พวงใหญ่ๆลูกสวยๆรสชาติดีๆครับ
ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ตราซุปเปอร์
มาตอนนี้กลับมาอยู่กันต่อครับเราอยู่ใต้ต้นชมพู่ที่อายุ อันนี้8ปีได้ไหมฮะ
อันนี้ 8 ปีครับ
8ปีฝั่งนู้น10กว่าปีทั้งนั้นเลย
ครับ
คือถ้าเป็นเพื่อนบ้านหรือไม่ดั้งเดิมอ่ะโกเสงตั้งใจจะโค่นทิ้งแล้วโดยเพราะความที่มันโทรมต้นเหลืองตอนนี้เลยขอมุดเข้ามาดูใกล้ๆสักหน่อยซิว่าดีแล้วเนี่ย
ไอ้ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้เป็นปุ๋ยเลือดปลาก็ทำให้ต้นเขียวดีขึ้น
ดียังไงบ้าง คือ
สดใสขึ้นใบใหญ่ขึ้นแล้วก็ห่อได้หลายลูกฝ่า ปกติธรรมดาเขาจะห่อกันแค่3 ลูก
ฮะ
4 ลูกแต่นี่เราสามารถห่อได้4 ลูกถึง5 ลูก
คือปกติที่ผมเจอเนี่ยเขาจะแค่4ลูกใช่ไหม4 ทิศให้มันขยายเต็มที่อะไรเงี้ยแต่ของโกเสงไว้5ลูกใช่ไหมอันนี้ช่อนี้แหละ
ครับ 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 อันนี้ชอบมี5 ลูกครับ
5 ลูก
ครับ
ทำไมมันถึงไว้ได้เยอะขนาดนี้ครับ
เพราะว่าเราบำรุงดีรักษาดีเป็นธรรมชาติจะไว้ได้หลายลูกครับเนี่ย
อ๋อ แล้วมันไม่หลุดไม่ร่วง
จะแกะเอาดู แล้วลูกมันจะเท่ากัน
อ๋อ
อันนี้จะเก็บให้ชิมเลยนะครับ
เนี่ยอุ้ยดูสิ หลุดมาพอดีเลย
ชิมได้เลย ชิมได้เลยของเราเนื้อจะกรอบหวาน
กรอบ
กรอบและหวานครับเนื้อจะกรอบจะหวาน
กรอบจริง หวาน ผมเสียดายว่าเทคโนโลยีเมืองไทยมันยังแย่อยู่ครับไม่สามารถ กินแล้วคุณผู้ชมรู้สึกอร่อยไปผม <laughs> แล้วส่งทะลุทีวีไปได้นี่เจ๋งเลยเฮ้ยจริงๆมากครับก็คือเรื่องกรอบเรื่องหวานแล้วก็สีสวยมาก
ครับ ครับ ครับ
ฟังนะฟังนะ มาคุยเรื่องเคล็ดลับกันหน่อยครับ ดูแลยังไงขั้นตอนยังไงบ้าง
เคล็ดลับของเราก็ไม่ยากครับคือเราใส่ปุ๋ยเลือดปลา ทุกเดือน
เอาเริ่มจากข้างล่างก่อนครับเริ่มจากดินก่อนครับ
คือเริ่มจากดินเราใส่ปุ๋ยทุกเดือนครับแล้วก็15 วันพ่นปุ๋ยเลือดปลาครั้งหนึ่งครับ
เริ่มที่แสดงว่าทางดินนี่คือเป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเลือดปลาสูตรเม็ด
ครับ ครับ
ทุกเดือน
ครับ
แล้วก็ อะมิโนโปรตีนสูตรน้ำ
อะมิโนโปรตีนสูตรน้ำเราก็ฉีดทุก15 วันครับ
ฉีดทุก15 วันแค่นี้ฮะ
ครับ ครับ
เอาแล้วอย่างอื่นนะพวกยาเยอะอะไรที่ฆ่าแมลงไล่แมลงที่เคยใช้ไม่ต้องใช้แล้วฮะ
อย่างอื่นก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับเพราะเราใช้ปุ๋ย2 อย่างทางดินกับทางใบนี่ก็ได้ผลดีแล้วครับ
แล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่เป็นโรคไม่เป็นอะไรไม่มีแล้วฮะ
โรคก็ไม่ค่อยมีต้นเราก็สมบูรณ์เขียวชอุ่มดีเป็นธรรมชาติ
อ๋อ แล้วช่วงที่มันต้องมีช่วงไหนที่ต้องเน้นเป็นพิเศษไหมครับในการดูแลที่ถึงจะทำให้ออกมาอย่างนี้
ดูแลเป็นพิเศษก็ ฉีดทุก15 วันนี้แหละครับ
ไม่มีการเพิ่มระยะไม่มีการเพิ่มความถี่ครับหรือว่ายังไงเพราะว่า โอ้โหเลยเนี่ย
เพราะว่าเรารักษาธรรมชาติเราไม่ต้องฉีดทีบ่อยเท่าไหร่ครับ15 วันครั้งนี้ก็มากแล้วครับ
อ๋อแสดงว่า กระบวนการให้อาหารน่ะยังเท่าเดิมสม่ำเสมอคือให้ปุ๋ยทางดิน
ครับ ครับ
ทุกเดือน
ครับ
แล้วก็ฉีดพ่นทางใบทุก 15 วัน
ครับ ครับ
อาหารเพียงพอแล้ว
ครับ
ก่อนที่เขาจะ แทงช่อออกดอกออกผลมันเลยทำให้เขาพร้อมใช่ไหมครับพอถึงเวลาก็รอแค่ดูแลประคบประหงม
ครับ
วิธีเก็บเกี่ยวชมพู่นี่เขาต้องดูอะไรบ้างก่อนจะเก็บ
ก็ดูลูกใหญ่และดูสีแต่โดยมากจะเน้นสีสำคัญคือถ้าสีแดงแล้ว เข้ม
ครับ
มันจะแก่
อ๋อ
แต่ถ้าสียังไม่เข้มมันก็ยังไม่แก่
คือขนาดลูกบางทีมันอาจจะมีการแตกต่างกันได้บ้างมีการ
ครับลูกมันจะแตกต่างได้แต่จะเน้นตรงสี
แต่สีนี่ สีชัดเจนเลยสียังไงครับสีว่าดูได้แล้ว
ครับ เนี่ยให้สีอย่างเงี้ยพอเก็บได้แล้วเนี่ย
นะแกะดูสิ
80-90% เนี่ยถ้าได้100เขาจะระเบิด
อ๋อ
ถ้าได้ 100% เขาจะระเบิดอย่างเงี้ยเนี่ย
นั่นไง นี่ไง <laughs> รออันนี้รอเรานานจะ
ครับเนี่ยถ้า 100% เขาจะระเบิดเลย
โอ้แสดงว่าแล้วมันจะหวานไหมถ้า 100%
หวานมากครับ
อันนี้หวานมากเลยครับแล้วก็สีต้องดูแบบนี้เลยฮะสดๆใสๆเช็ดใส
ครับ ครับ เนี่ยเก็บได้เลยเนี่ย
อ๋อพวกนี้คือเก็บได้เลยเวลาเก็บไงครับอ๋อเด็ดไป
ใช้ปิดเอาก็ได้หรือใช้ตะไคร้ตัดวันนี้ไม่พกมานี่ถ้าแก่
อ๋ออ๋อ
100% เขาจะระเบิดเลย ถ้าออกตลาดจะเก็บ
อ๋อ
90%
อ๋อคือถ้าปกติการเก็บต้องเก็บประมาณ 90%
ครับ
อ๋อเวลาเก็บนะครับก็เอาไปทั้งถุงที่ห่อเลยนะครับเพื่อเป็นการรักษา ใช่ไหมรักษาผิวเขาไว้เวลา
รักษาผิวไม่ให้ช้ำ
ไม่ ให้ช้ำ
อย่างนี้เก็บได้เลย
การเก็บเกี่ยว โกเสงบอกว่าชมพู่เนี่ยจะเริ่มออกดอกประมาณพฤศจิกาธันวาใช่ไหมครับ
ครับ
เริ่มเก็บเกี่ยวเดือนแรกเดือนไหนครับ ที่แบบจะเริ่มได้ผลแล้ว เก็บเกี่ยว
เก็บเกี่ยวเดือนแรกนี่ก็อายุเขาจะมี3 เดือนถึงจะเก็บเกี่ยวได้ครับ
ครับ แสดงว่าพฤศจิกาธันวามกราก็จะเริ่มเก็บเกี่ยว
ครับ
ใช่ไหมฮะเริ่มปีใหม่ก็พอดีเลยมีของขวัญ
ครับ ครับธันวามกราก็จะเริ่มเก็บเกี่ยว
แล้วหลังจากนั้นก็เก็บได้เรื่อย
ครับแล้วก็จะออกทยอยเรื่อย
ๆจนอีกกี่เดือนถึงจะหมดครับ
ๆจนประมาณ พฤษภามิถุนานะถึงจะหมดฤดูกาล
โหได้เป็นครึ่งปีเลยเหรอฮะ
ครับ
ตอนนี้คือพอเก็บเกี่ยวมาแล้วถ้าสมมติ เอาสองลูกมาวางคู่กันโกเสงแยกออกไหมครับว่าอันไหนเป็นอินทรีย์อันไหนเป็นเคมี
แยกออกสิครับ
ดูจากอะไรบ้างอะ
จะดูจากสี
สี อะเคมีเป็นยังไง
ถ้าเคมีถ้าเขาโดบมากผิวมันจะดำเกินแล้วเนื้อจะฉ่ำน้ำเยอะ
อ๋อคือเหมือนมันจะไม่เหมือนที่เรากัดกันเมื่อกี้คือมันจะกรอบมันจะแน่น
ครับ
อันนี้คือเราดูแลด้วยอินทรีย์จะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นเคมีคืออันดับแรกคือสีจะออกคือแดงมันจะแดงเลือดหมูดำๆปนขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ครับ ครับ จะเนื้อจะนิ่มน้ำจะฉ่ำ
อ๋อถ้าเป็นเคมี
แต่ถ้าเป็นอินทรีย์ของเรา เนื้อจะแข็งกรอบแล้วก็จะหวานครับ
อื ก็คือพอด้วยความที่เขาเติบโตตามธรรมชาติใช้วิธีธรรมชาติดูแลสีก็จะสวยเป็นธรรมชาติ
ครับสีจะเป็นธรรมชาติเนื้อจะแข็งฝ่า
หวาน
รสชาติจะหวานฝ่า
แสดงว่าถ้าคุณผู้ชมไปเจอในตลาด ชมพู่ที่สีแบบเข้มกว่านี้อ่ะจนแบบแทบจะดำเนี่ยเหมือนชมพู่มะเหมี่ยวได้ไหมเหมือนมะเหมี่ยวไหมถ้าอย่างนั้นแสดงว่า
ต้องให้สังเกตดูว่า กัดไปเนี่ยเนื้อจะนิ่มแล้วจะมีน้ำเยอะฝ่าแต่ของเรานี่ เนื้อจะแข็ง
อ๋
จะกรอบแล้วจะหวาน
อ
ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน สนับสนุนโดยซุปเปอร์อะมิโนโปรตีนสูตรเข้มข้นจากเลือดปลา
มาตอนแรกนะครับเรามาเจอนี่เลยฮะกองชมพู่หลายตะกร้าแล้วก็อยู่กำลังแพ็คแต่ผมพาเข้าไปชมในสวนสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ตอนนี้พากลับมาอยู่ที่เดิมก็คือตอนนี้ ขั้นตอนของการก่อนนำส่งออกสู่ตลาดนะครับก็ต้องมาทำแบบเนี้ยชมพู่เขาต้องแต่งผิวไหมต้องไปเสริมสวยไหมเหมือนส้มเหมือนอะไรที่ต้องไปขัดผิวอย่างเงี้ยนะ
ชมพู่นี่ไม่ต้องแต่งผิวทั้งนั้น มันจะเป็นธรรมชาติเนี่ยคือคัดไซส์เล็กไซส์ใหญ่
อ๋
แยกกันเท่านั้นเอง
อถ้าใหญ่ๆก็นี่ฮะนี่โอ้โหลูกใหญ่มาก แสดงว่าถ้าเราดูแลผิวดูแลคุณภาพให้ดีจากในสวนมันก็จะสวยยาวยันผู้บริโภคเลย
ใช่ครับ
อ๋อ โกเสงต้องเอาไปส่งตลาดเองไหมฮะหรือว่ายังไงหรือไม่มีพ่อค้ามาซื้อถึงที่
อันนี้จะมีพ่อค้ารับไปจากสวน
อ๋อคือเรา
ไปขายตลาดไทย
ทำแค่นี้
ครับ
คือห่อด้วยวัสดุป้องกันผิว
ครับ
อันนี้ถือว่าอยู่ในช่วงในฤดูกาลหรือนอกฤดูกาลครับเนี่ย
อันนี้ในฤดูกาลแล้วครับ
อ๋อแสดงว่าทั่วไปทุกสวนเขาก็มีหมด
ครับ
อย่างนี้เรายังไงอ่ะแล้วเราจะ อยู่ได้ไหมฮะ
อยู่ได้ครับเพราะว่าเราเป็นเกษตรอินทรีย์
ในเมื่อ
ต้นทุนเราจะต่ำกว่า เราก็อยู่รอดครับ
อ๋อคือเราแข่งด้วยต้นทุน
ครับ
แล้วก็ด้วยคุณภาพ
ครับ
ที่หวานอร่อยของเราอันนี้
ครับ
อะไรดีขึ้นบ้าง ชีวิตนี้กับการเปลี่ยนวิถีจากเกษตรเคมีมาเป็นเกษตรอินทรีย์นะฮะ
ขั้นแรกก็ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นไม่ต้องใช้สารเคมี แล้วก็ทำให้ต้นชมพู่เรา งามและสดใส แล้วทำให้ลูก ให้ลูกรสชาติดี เนื้อแข็งกรอบและหวานกว่าที่อื่นครับ
นี่อันนี้คือปลอดภัยยังยืนยันเรื่องความปลอดภัยด้วยใช่ไหม
ยืนยันเรื่องความปลอดภัยครับ
กรอบและหวานมันจะรู้ได้ยังไงอ่ะ
ต้องลองชิมดูก็ได้ครับ
ผมไม่กล้าหยิบลูกใหญ่เลย
กินได้เลยไม่ต้องล้างเพราะเราปลอดภัย
ลูกค้าซื้อไปนี่ต้องไปแช่ด่างทับทิมต้องล้างอะไรยังไงบ้างไหม
ถ้าซื้อไปจะกินก็ล้าง สิ่งเปื้อนออกซะหน่อยแต่ว่าเรากินเองนี่ไม่ต้องล้างเลยเพราะว่าเราทำใหม่ๆ
ยืนยันความกรอบครับ <laughs> ลูกค้าเขารู้ไหมว่ากินของเราแล้วเป็นอินทรีย์ได้บอกแม่ค้าไปไหม
ถ้าคนซื้อไปกินก็จะรู้แต่ว่าถ้าแถวนี้เขาจะรู้หมดว่าที่บ้านนี่ชมพู่จะอร่อยกว่าที่อื่น
นี่ เอางี้ถ้าคุณผู้ชมไปกินแล้วเจอชมพู่ที่หวานกรอบอร่อยสีผิวสวยขนาดงดงามอย่างนี้เดาไว้เลยว่า
ของโกเสง
ไปจากโกเสงแน่นอน
โกเสงสวนเอื้อนภาพรจะอร่อยที่สุด
อร่อยทำไมไม่เก็บไว้กินเอง
กินเพราะมันเยอะกินเองไม่ไหว
<laughs> ปกตินะครับเราผู้บริโภคจะรับประทานผลไม้อย่างชมพู่เนี่ยนะครับก็จะได้เห็นแค่ตลาดนะครับแต่วันนี้โชคดีมากได้เห็นตั้งแต่ต้นกระบวนการเลยนะครับและยิ่งเป็นชมพู่ที่มีคุณภาพเป็นชมพู่อินทรีย์ยิ่งสวยกรอบอร่อยแล้วก็ ปลอดภัยกว่าของที่อื่นแน่นอนครับ การใส่ใจเรื่องรายละเอียดแล้วก็การสนใจคุณภาพของผลผลิตของเกษตรกรเนี่ยนะครับก็ส่งผลระยะยาวนะครับโดยเฉพาะเรื่องของผู้บริโภคแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุด ผลลัพธ์นั้นกลับมาสู่ตัวเกษตรกรเองก็คือสามารถลดต้นทุนได้และที่สำคัญเพิ่มผลผลิตเพิ่มทั้งปริมาณและคุณภาพนะครับวันนี้โกเสงเลือกแล้วนะครับ2ชนิดที่ตัวเองดูแลอยู่ทั้งละมุดแล้วก็ชมพู่พันธุ์ทับทิมแล้วก็ต้องถามต่อว่า ถ้ามีอย่างอื่นพืชอย่างอื่นจะเดินเส้นทางนี้เลยไหมฮะ การดูแลด้วยเกษตรอินทรีย์
ก็จะเดินเส้นทางปุ๋ยเลือดปลานี่แหละครับ
นะฮะ มั่นใจ
มั่นใจครับ
วันนี้ผลลัพธ์ที่ออกมาพิสูจน์กับตัวเองได้แล้วขอยืนยันชัดๆครับ
ทำให้ ละมุดกับชมพู่เราต้นดีต้นสดใสลูกก็ดี
ครับ
ลดต้นทุน ทำให้ของเราดีขึ้นครับ
นั่นแหละครับ
ครับ
นี่แหละคือบทพิสูจน์อีกหนึ่งอย่างนะครับ
ครับ
การที่พัฒนาตัวอยู่เรื่อยเราก็จะเป็นเกษตรกรที่ขุดขุมทรัพย์ได้เยอะแยะเหมือนโกเสงเนี่ยนะครับ <laughs> วันนี้ขอบคุณมากนะครับพาผมเยี่ยมชมได้ชิมชมพู่แสนอร่อยก็เลยมีเครื่องมือในการขุดขุมทรัพย์เพิ่มขึ้นเอามาให้ขุดกันเรื่อยๆนี่คืออะมิโนโปรตีนสูตรเข้มข้นจากเลือดปลา
ครับ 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 ครับขอบคุณครับ
ใช้อยู่แล้วใช้อีกนะครับ
ครับใช้อยู่แล้วครับ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ตราซูเปอร์มอบไว้ให้ใช้นะครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณโกเสงมากนะครับ
ขอบคุณครับ
เวลาหมดแล้วนะครับต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ที่ผลิตจากเลือดปลานะครับผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ตราซูเปอร์และซูเปอร์อะมิโนโปรตีนสูตรเข้มข้นจากเลือดปลานะครับที่เป็นเครื่องมือชั้นดีช่วยให้เกษตรกรไทยสามารถขุดขุมทรัพย์ใต้แผ่นดินได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน เส้นทางการขุดขุมทรัพย์ลายแทงที่เราเดินไปแล้วเนี่ยนะครับมีให้ชมนะครับติดตามได้ใน Facebook นะครับค้นหาคำว่าขุมทรัพย์ใต้แผ่นดินแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็สามารถติดตามกันแบบนี้เป็นประจำได้ในรายการขุมทรัพย์ใต้แผ่นดินทุกๆวันเสาร์เวลา 4:30 นทางททบ 5วันนี้ผมและโกเสงลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ